เอาพ่อใหญ่จะเอาไปใส่นี่นะ
ไปไปหน้าไม่แหละ
ไปไปนั่งได้ตู้เย็นใหญ่ไหมอยุพ่อใหญ่อันนี้ไหม
โอ้ยไปไปให้ไปหน้าสละหอดยามให้ยามหน้าอยู่หน้ากูมีฟืนมีไฟครบเบิดที่หน้ากูกูเฮ็ดสวนผสมไปน่ะ
ดีๆบ่ดีนะ
ก็ดีเนาะเสียไฟเขารถน่ะ
เสียไฟเขายุติ
เออ
เย็นดีบ่
โอ้ยฉ่ำเลยล่ะ
เอาไม่ข่อยซ่าข่อยจะไปไปเฮี้ยนข่อยเฮี้ยนข่อยไปให้มีตู้เย็น
เนี่ย อีนี่
เอาก็แม่ตอนดีก็จะไปให้ไว้หน้าตัวจะไปแซ่อยู่หน้าเปียกฟืดเปียกไฟ
มึงจะมาขอกูจะซื้อบ่ได้ดิเลยอ่ะ
เอา
มันต้องมีการแลกเปลี่ยนกันดิ
เอาสิซื้อก็ซื้อขอไปได้ว่าจักบาทแล้วสิขายขอจักบาท
มันก็ เอาเท่าไหร่ดีวะ
ห้าร้อย แก้ไปส่งพร้อม
โอ้ยมันถือขวดแล้วจะ พันหาใช่ไหม
โอ้ยจะมาพันหาหยังพันเดียวขาดโต แกไปส่งข่อยพร้อม
เออเอา โอนมาโอนมา
โอ้ก็จะโอนให้ดอกไปหอดบ้านหอดเฮียนก่อน
เออโอเคโอเค โอ้ยมัดจังได้แหละเดี๋ยวนี้สีเลือนเบิดเลยเนี่ยแม่หุย
อืมเป็นมาถึงฮักถ้าบอกพ่อเนี่ยนี่
มึงเป็นผู้มัดเป็นมึงมาหาเงินกูยังฮะนี่พันหนึ่ง
ก็สร้างเขาแต่ละเป็นสนิมไปยังเหรอล่ะ
กูแก้มาช่วงหอดที่หอดจ้านปานนี่
จะจะยอมแมวข่อยบ้านี่
ย่อมแมวยังของดีราคาของดีราคาถือกูจะ
โอ้ ยความดีราคาถือพอ อืม
พุ่นน่ะเห็นมาพุ่นอ่ะ
มันใส่ได้บ่
ใช่ได้เรียบเปรียบไปเขาวุ่นๆเลยหุย
เอาเอาเขาใส่ได้เก่าลง
แน่มึงเบิ่งดูกูแถมสายไฟให้เอา
โอ้กระแถมันเงี้ยงละ
เอา ที่นี่ไหม
เอาดิเป็นนังสีนี่ มันก็ห่างมั่งสิพ่อใหญ่นี่
มึงก็ไปล่างไปช่วยออกแน่เนี่ยระบบบำบัดน้ำเสียเขานั่นน่ะ
มันสิใส่ได้บ่เนาะพ่อใหญ่เล่นเนาะ
ได้ได้ห่วย
เฮ็ดข่อยตะลิโตนชาวบ้านนี่
แต่ว่ามึงโอนเงินให้กูไป
เออเอามาเสียบไฟเบิ่งก่อน
โอนเด้อโอนเด้อ
ยากแท้น้ำเงินน้ำคำเหรอ ใส่ได้บ่เนาะใส่ได้บ่เนาะ
มึงจะนอนเด้อมึงจะนอนเด้อน้ำยาแอร์สิไหลออก
เออขอกระยืนเธอเลยอยู่ไหนมันนอนเองไหน
เออโอ้
หืม
นั่นเห็นบ่
บ่ดังบ่เวอร์หยัง หืม ปากหัวบ่หืม เอา มันยังไงเนาะบัดนี้เนาะ คือบ่ดังบ่จีดบ่จัด เอ้า ไฟก็คือบ่เข้า ไฟก็เสียบแล้วนะ มันไฟบ่มาติ ไฟก็มาอยู่ตลาด เอ้า ไม่คือว่าเป็นจังซี่บัดนี้ ปกติเสียไฟมันก็มาบ่ตตู้เย็นแหม อืมเป็นได้ของดีบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอาคือว่าเป็ดจังซี่พ่อใหญ่เล่น อืมเงินเราก็เอาไปแล้วบัดนี้ รู้สึกละมองไฟออกก็ได้ โอ้ยหอดบ่ติ่งหอดบ่ดัง โอ้ยเอาไปแล้วเนาะเงินพันหาเนาะ โอ้ยมันเสียเปรียบใครกันเนาะ โอ้ยคนที่จำไว้ระวังไว้นะพ่อใหญ่เล่นนะ